เห็นป่ะมึงดูป่ะเห็นไหม
เนี่ย
engine
engine you know
อ่าออกมาเป็นยางไอ แอลเอส
เอ้ย
ดี
เออว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยดูๆมันจะหลอนๆพอหลอนปุ๊บใช่ป่ะเนี่ยมันจะเห็นสมการทดใช่ไหมมันจะมีเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยมีเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
นี่นี่คุณนี่คุณแวบมาได้ยังไง
คุณมาทำอะไรครับ
อะไรเนี่ย แล้วคุณมาทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ผมกำลังอธิบายเรื่องของเกียร์ระบบใหม่ของ
เออ ของ Koenigsegg
คุณเรียก Yes go
Yes go
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ้ engine มานี่ แอล เอสดี
โอเค งั้นอธิบายไปเลย
ไอ้ตั้มตั้ม
มาก่อนมาก่อน
มาก่อนมาก่อนมาก่อนกูสาวาดรูปให้มึงก็อธิบายไป
เออพวกกูวาดให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 กูวาดเอง
เออ
กูวาดเองกูเขียนเองทั้งหมดเนี่ย
อ้าว เอาเหรอ เอามึงวาดเหรอ
เออ
เฮ้ยพวกชอบเอาความดีใส่ตัวเออให้มันแปะกูคนเดียวแล้วกัน
ไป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  ไปไป ไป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 เอออยากทำได้ทำไป
อย่างไรทำไหม
เอาไปหมดเลยเหรอ เอาอ่ะครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ได้รับการเรียกร้องมาเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับเกียร์ของ Koenigsegg Jesko นะครับ ก็จากงาน Geneva Motor Show นะครับ ทาง Koenigsegg ก็ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Koenigsegg Jesko นะครับ แล้วก็ได้รับเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากด้วยเกียร์ที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถข้ามเกียร์ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเกียร์ Lightspeed Transmission ตัวนี้มีการทำงานยังไงนะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันเลยนะ ถ้าเกิดสังเกตเกียร์ทั่วๆไปอย่างที่เราเคยพูดกันไปในครั้งก่อนนะครับ เกียร์ Dual Clutch Transmission ก็จะมีหน้าตาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะค่อนข้าง complex นะ ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าตัวเจ้าเกียร์ แอล เอส ที เนี่ย Lightspeed Transmission จะดูดูซับซ้อนน้อยกว่า เจ้าตัว เอ่อ Lightspeed Transmission นี้เป็นเกียร์ที่มีทั้งหมด เจ็ด คลัชนะครับ เจ็ด คลัชเนี่ยจะอยู่ในบริเวณตามนี้ตามที่เราเขียนใน ไดอะแกรมนะครับ อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีตัวที่ เจ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคลัชแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนคลัชที่เอ่ออยู่ในรถทั่วๆไปที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ คลัชที่อยู่ระหว่างเกียร์กับเครื่องไม่มีละ คลัชก็จะถูกย้ายมาอยู่ที่เกียร์ชุดเกียร์ชุดเฟืองแต่ละตัวแทนนะครับ ไอ้คลัชแบบเนี้ยมันต่างจากคลัชที่แบบธรรมดาที่อยู่ระหว่างเกียร์กับเครื่องยังไงนะครับ เอาว่าง่ายๆแล้วไอ้คลัชตัวเนี้ยมันคือคลัชเปียกที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ อ่ะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะ ทนแรงของรถระดับ hypercar megacar พวกนี้ได้เหรอ คือตัวเนี้ยเป็นคลัตช์เปียกก็จริงนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีความหนามีแผ่นแผ่น disc ของคลัตช์จำนวนมากกว่าพวกเกียร์มอเตอร์ไซค์นะครับ คลัตช์ชุดหนึ่งเนี่ยมี disc อยู่ที่ประมาณ สิบ แผ่นขึ้นไปคือหนามากๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่บนตัวชุดเกียร์หรือชุดเฟืองที่มีขนาดค่อนข้างหนานะครับ ไอ้เจ้า Lightspeed Transmission เนี่ยก็จะมี สาม แกนด้วยกันนะครับ ซึ่งแกนแรกเนี่ยก็จะเป็นแกนที่มาจากเครื่องนะครับ และแกนที่สองก็คือเหมือนกับว่าเป็นแกนที่ใช้ส่งผ่านกำลังมาสู่แกนที่สาม ซึ่งแกนที่สามก็จะเข้าไปสู่ตัว Limited Slip Differential นะครับ ถ้าเทียบกับตัวเกียร์ Dual Clutch ธรรมดานะครับ อันนี้จะไม่ขอพูดถึงนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยได้อธิบายเอาไว้นะครับ พอเราเข้าเกียร์หนึ่งกำลังก็จะส่งจากเครื่องยนต์วิ่งมาที่เฟืองชุดนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง เข้ามาปุ๊บแล้วก็จะวิ่งผ่านเฟืองชุดที่สี่ นะครับ ที่มีที่มีคลัตช์เบอร์สี่อยู่นะครับ ก็จะวิ่งมาแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บในแกน A เนี่ยเฟืองทุกตัวเนี่ยจะหมุนอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าคลัตช์ตัวไหนจะจับหรือไม่จับเท่านั้นเองนะครับ เมื่อจะเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองคลัตช์ตัวนี้ยังจับอยู่คลัตช์ตัวที่หนึ่งยังจับอยู่ แต่ว่าคลัตช์ตัวที่ห้าจะเข้ามาจับแทนคลัตช์ตัวที่สี่แล้วมันจะทำงานพร้อมกันทำให้มันไม่เสียเวลาในการไม่ว่าจะเป็น synchro หรือการถอดถอนเกียร์หรือการเข้าเกียร์ก็จะไม่มีหายไปหมดเลยนะครับทำให้เกียร์เนี่ยสามารถเข้าได้อย่างรวดเร็วประดุจความเร็วแสงนะครับดังชื่อ Lightspeed Transmission ที่เขาบอกนะครับปึ๊บดีดนิ้วเปลี่ยนเลยดีดนิ้วเปลี่ยนเลยและที่สำคัญก็คือมันยังสามารถเปลี่ยนแบบข้ามเกียร์ได้นะครับคือ สมมุติว่าถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็คือวิ่งมาสู่คลัตช์ตัวที่หนึ่งกับคลัตช์ตัวที่สี่อยากจะเปลี่ยนไปเป็นเกียร์ห้าสมมุตินะเกียร์ห้าก็คือคลัตช์ตัวที่สองกับคลัตช์ตัวที่ห้านะครับตัวระบบเนี้ยมันก็สามารถถอนคลัตช์ตัวที่สี่กับหนึ่งพร้อมกับให้คลัตช์ตัวที่สองกับห้าเนี่ยจับพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เลยก็สามารถทำให้มันโดดจากเกียร์ที่หนึ่งไปเกียร์ที่ห้าได้เลยหรือในทางกลับกันรถวิ่งอยู่เร็วมากๆแล้วจะถอนคันเร่งจะเบรกเนี้ยมันก็สามารถเบรกเปลี่ยนเกียร์ลงจากเกียร์ที่ห้ามาเกียร์ที่หนึ่งหรือ หรืออะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับมันเป็นการทำงานที่แบบง่ายมากเลยนะมันไม่น่าจะเข้าใจยากเท่าไหร่นะครับก็สมมุติว่าเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็จะเป็นคู่คลัตช์ตัวที่หนึ่งกับคลัตช์ตัวที่สี่นะครับพอมาเป็นเกียร์สองก็จะเป็นคลัตช์ตัวที่หนึ่งกับห้า สามก็เป็นหนึ่งกับหก พอเกียร์สี่ก็จะเป็นสองกับสี่ สองกับห้า สองกับหกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่ยากเท่าไหร่ ก็คือหลักการทำงานก็คือแบ่งเป็นชุดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าจะให้เกียร์ Dual Clutch แบบทั่วๆไปเนี่ยทำได้ เก้า เกียร์เหมือนกับตัว แอล เอส ที เนี่ยมันจะต้องมีเฟืองทั้งหมดกี่ลูกกี่ชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลย เฟืองของ Dual Clutch Transmission เนี่ย เก้า เกียร์ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อย่างต่ำ ยี่สิบเอ็ด เฟือง ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับในเกียร์ Dual Clutch ทั่วๆไป แต่ถ้าเป็น แอล เอส ที เนี่ย เฟืองของมันก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้นเอง สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยที่เราจะไม่นับเกียร์ถอยหลังนะ ตรงนี้คือเกียร์ถอยนะครับ จะเห็นว่าความแตกต่างของจำนวนเกียร์เนี่ยค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เกียร์แบบ แอล เอส ที เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลง จากเดิมเนี่ยถ้าเป็น ดี ซี ที ของพวกไม่ว่าจะเป็น Ferrari Audi Lamborghini พวกนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลบวกลบนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล เอส ที ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่แค่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเท่านั้นเอง ต่อมามีอะไรอีก อ่า การเรียงตัวของไอตัว แกนสามแกนเนี่ยมันไม่ได้เรียงตัวตรงๆนะครับ มันจะเรียงตัวเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเห็นจากในรูปบางคนจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีแค่สองแกนหรือเปล่าจริงๆที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีเราจะเห็นแค่สองแกนนี้แต่แกนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ต่อมาทีนี้ทำไมเขาถึงคิดเกียร์ลูกนี้ออกมาได้ อันนี้ถ้าเกิดใครที่ได้ดูเรื่องของเกียร์ Koenigsegg ในคลิปที่แล้วของผมนะครับ ว่าเขาใช้คลัตช์เปียกในการ synchro ความเร็วของของชาร์ปให้มันเท่ากัน เขาก็ได้ไอเดียมาจากตรงนั้นแหละคลัตช์ที่อยู่ในบริเวณเนี้ยไอ้คลัตช์ของ แอล เอส ที ทุกตัวเนี่ยก็คือคลัตช์แบบเดียวกับที่อยู่ในเกียร์ตัวเก่าของ Koenigsegg นะครับ เพียงแต่ว่าเขาเอา ไอเดียตรงนั้นน่ะมาพัฒนาต่อ ซึ่งเกิดจากไอเดียของวิศวกรคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทของ Koenigsegg เนี่ยนะครับโยน โยนไอเดียขึ้นมาเล่นๆว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเนี้ยน่าจะใช้ได้นะลองทำดูสิอะไรอย่างเงี้ยคุณคริสเตียนวอน Koenigsegg เองนะครับเขาก็ไม่ได้อยากจะ take credit ตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็เป็นคนบอกมาเองว่าคนที่คิดเนี่ยไม่ใช่เขาแต่ว่าเป็นวิศวกรที่ทำงานให้กับเขานะครับทีนี้ต่อมาเรามาดูที่อัตราทดเกียร์กันดีกว่านะครับก็คืออยู่ที่เท่านี้นะฮะก็คือเกียร์หนึ่ง สี่จุดเจ็ดสอง เกียร์สอง สามจุดหกสี่สี่หนึ่ง เกียร์สาม สองจุดแปดเจ็ดสี่สี่ เกียร์สี่ สองจ จุดห้า สองจุดสองห้า เกียร์ ห้า หนึ่งจุดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง เกียร์ หก หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์สอง เกียร์ เจ็ด หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสาม เกียร์ แปด ศูนย์จุดแปดสามสองห้า เกียร์ เก้า ศูนย์จุดหกห้าหกหก ทีนี้เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่า เฮ้ย ไอแบบเนี้ยหลักการแบบเนี้ยมันมั่วหรือเปล่า มันทำได้จริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า ทีนี้เราลองมาดูครับว่าเกียร์หนึ่งอัตราทดอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง ใช่ไหมครับ อัตราทดของเกียร์หนึ่งจะเกิดขึ้นจากอัตราทดของเกียร์ชุดที่หนึ่งและชุดที่สี่ ซึ่งซึ่งที่อยู่ตรงคลัตช์ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สี่นะครับ ผมก็จะแทนว่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สี่ นะครับ สอง ก็ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ ห้า สาม เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หก ก็จะไล่มาตามนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น combination ของของอัตราทดเกียร์ของเกียร์เฟืองแต่ละชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าอัตราทดความต่างของอัตราทดมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะให้เปรียบเทียบระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สี่ ซึ่งใช้คลัตช์ชุดที่สี่เหมือนกันเนี่ยหรือหรือเกียร์ชุดที่สี่เหมือนกันเนี่ยมาหาดูนะครับ ก็คือเอาคิดเป็นสมการนะก็คือ สี่จุดเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง คูณ เอ็กซ์ สี่ กับ สองจุดสองห้า เท่ากับ เอ็กซ์ สอง คูณ เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ย้าย เอ็กซ์ หนึ่ง ลงไปอยู่ข้างล่างนี้ ย้าย เอ็กซ์ สอง ลงมาอยู่ข้างล่างนี้ แล้วจับให้ เอ็กซ์ สี่ มันต้องเท่ากันใช่ไหมก็จะได้เป็นสมการ สี่จุดเจ็ดสองศูนย์ หาร เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สองจุดสองห้า หาร เอ็กซ์ สอง นะครับ แล้วก็จัดการย้ายเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ สอง คืออัตราส่วนของมันนะครับ ก็คือ สี่จุดเจ็ดสอง ส่วน สองจุดสองห้า ก็จะได้เป็นตัวเลข สองจุดศูนย์เก้าเจ็ด เราลองเอาตัวเลข สองจุดศูนย์เก้าเจ็ด คูณกลับไปในชุดเฟืองเอ่อที่ใช้ เอ็กซ์ สอง นะครับ พอคูณเข้าไปปุ๊บ แต่ละตัวเนี่ยก็จะได้ตัวเลขกลับมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ไปลองไปลองดูนะ ระหว่าง เอ็กซ์ สอง กับ เอ็กซ์ สาม ก็เหมือนกันนะครับ อัตราส่วนก็คือ สองจุดสองห้า ส่วน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสาม ก็จะเท่ากับ สองจุดศูนย์แปดหกหก เราก็ลองเอา สองจุดศูนย์แปดหกหก เนี่ยคูณกลับเข้าไปในอัตราทดของเกียร์ เจ็ดแปดเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับอัตราทดของเกียร์ สี่ห้าหก อันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าหลักการการทำงานของตัว Lightspeed Transmission ตัวเนี้ยเป็นไปตามที่เขียนตามนี้จริงๆนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะโต้แย้งนิดนึงว่า เอ้ย ในรูปเนี่ยเห็นว่าแกนสามแกนมันเท่ากันไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ คือแกนสามแกนในรูปเนี่ยมันเท่ากัน แต่ว่าในรูปในในกราฟไดอะแกรมอันเนี้ยผมเขียนมาเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เฟืองสามเอ่อสองชุดเนี้ยอาจจะอยู่ท้ายสุดก็ได้นะครับ แบบอาจจะครอบหรือสลับไปสลับมาก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ลงลึกไปในรายละเอียดตรงนั้นมากนักนะครับ แต่ก็ เอาให้พอ get idea ว่ามันเป็นประมาณนี้การทำงานประมาณนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีแน่นอน หนึ่ง คือเปลี่ยนเกียร์ได้เร็ว สอง ก็คือมันมีน้ำหนักเบาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์แบบกระโดดข้ามเกียร์ได้นะครับ ส่วนข้อเสียล่ะ ข้อเสียที่มันไม่มีคนพูดถึงนะครับ ก็คือว่าข้อแรกเลยคือคลัตช์จะสึกเร็วนะครับ เนื่องจากว่าใช้คลัตช์ที่มีหลาย plate นะครับ แล้วก็อยู่ใน ข้างในเนี้ยจะเป็นน้ำมันนะ มันไม่ได้อยู่ในอากาศเหมือนคลัตช์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งคุณคริสเตียนเนี่ยก็บอกมาเองว่าคลัตช์ประเภทนี้จะสึกเร็วกว่าปกตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดออกสื่อหรือเปล่าเขาเขาคงพูดแหละนะ แต่ว่ามันมันจะสึกเร็วกว่าปกตินะครับ พอสึกเร็วแล้ว ต่อมาก็คือมันก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์ และการเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยมันทำได้ยาก เพราะว่าตัวคลัตช์มันอยู่ในลูกเกียร์ ถ้าจะเปลี่ยนคลัตช์ก็คือต้องรื้อเกียร์แบบโอ้โหใหญ่โตนะฮะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาหรือในการซ่อม หรือในการเปลี่ยนคลัตช์เองเนี่ยด้วยความที่มันมีคลัตช์หลายตัว มันก็จะสูงกว่าการใช้คลัตช์แบบทั่วๆไป เพราะว่านอกจากการใช้คลัตช์แบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีการเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยเขาใช้ solenoid ในการกดคลัตช์ในการกดแผ่นคลัตช์นะครับ solenoid ถ้าใครไม่รู้จักก็ลองไปหาข้อมูลกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเห็นในรูปของตัว แอล เอส ที เนี่ยก็จะมีมีจุดๆอยู่ข้างหลังอ่ะแปดอัน แปด อันนั้นน่ะคือ solenoid แปด อันนะครับ แต่ว่าจะใช้ควบคุมคลัตช์เพียงแค่ เจ็ด อันนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เห็นว่างๆอยู่ เอ๊ะ อันนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไร อันนั้นเป็น solenoid สำหรับ แอล เอส ดี นะครับ Limited Slip Differential อ่า ต่อมาอายุการใช้งานก็จะสืบเนื่องกันมานะครับ ก็จะมีการอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้นกว่าทั่วๆไปนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องรับแรงรับ torque เยอะ แล้วก็อย่างที่บอกสึกหรอเร็ว แต่ว่า ก็คนใช้รถระดับนี้ no สน no care อยู่แล้ว รวยมีตังค์เหลือนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกท่านได้มีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ